อะไรวะ อันนี้แปลว่าอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ดวงตะวันที่กำลังขึ้น แต่มันคือบาป
Because it is my guilt, I claim you grievous miracle.
โอเค แล้วเราก็มาเจอกับบอสตัวแรกนะครับ art โคตรจะสวยเลย เป็นเกมที่โอเค อนาคตถ้า มีกระตังก็จะไปซื้อแล้วกัน 300 บาทเพื่อไถ่โทษ อันนี้โหลดเถื่อนจ้า นี่เราเอง The Penitent One <coughs> Brotherhood of the Silent Sorrow โอเค กดปุ่มบวกเพื่อเติมเลือด โอเค บอสตัวแรกมาครับ ผมจะตายหรือไม่ ไม่น่ารอด ลดเสียงแล้ว เอ้า โอ้ย โอ้ย เฉียกูจะ โอ้ย นี่ผมจะตายแล้วเนี่ยอ้ายเหี้ยเอ้ยตายจริงด้วย โอเค เป็นการเริ่มต้นที่แย่ และกูก็ไม่ได้เก่งเกมแนวนี้ โอเค มา อันนี้คืออะไร เข้ามา โอเค กระโดดตรงนี้ ตรงนี้ตี ตรงนี้ dash มา โอ้ย ควยสัตว์เดี๋ยวเจอกูไอ้เฮียเย็ดแม่มเก่งมากเลยไอ้สัตว์ที่เล่นเกมกากที่สุดในโลกข้าเอง โอเค pattern มันคือ โอเค เวลาเล่นก็ต้องใช้สมองใช่ไหมถ้าเปิ้ลมันอยู่ตรงนี้มันคงด่าผมแล้วว่าโง่โอเค เอ้าเฮียมียาฮิวด้วยว่ะ ช่างมัน คง เก่งจริง ถ้าจะเก่งแบบไอเปิ้ลเราก็ต้อง no damage โชว์มันนะครับ ถึงว่าจะตายมา3 ครั้งแล้วก็เถอะ โอเคมา พี่ชายทุบก้อนปุ๊บ โอเคกูโดน damage ปุ๊บ กระโดดปุ๊บ ทุบทุบทุบโอ้ย
'Cause I'm back in this.
ไม่พ้นเว้ย โอ้ยทำ โอ้ยไม่พ้น โอ้ยเนาะโอเค ได้อยู่ Requiem Action